สวัสดีจ้านะคะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ ตามคำเรียกร้องร้องเรียก
งัวตัวนี้มันต่ำได้เลย
ฮะ
มึงลูก
อ๋อ อะจุ๊บจุ๊บมันจุ๊บหนูนะลูก นะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ มันจะตุบ่
เออมันต่ำตรง
เออ นี่นะคะน้องดับเบิลกี้นะคะเลี้ยงวัวนะคะ นี่ค่ะ ป่วยไหมล่ะ นิดนึง นิดหน่อยน้องขวยอยู่นะ น้องขวยนะ น้องคือขวยแท้เลย ขวย นะคะ
ไม่อยากไปอยากไปนั่นก็ได้
ตามคำเรียกร้องนะคะ อันมีคนถามมาว่า วัวที่บ้านนะคะ เป็นตุ่มอยู่บ่นะคะบ่ได้เป็นนะคะเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะจ๊ะเด้อนะคะ
มึงลูกไปได้ไหม
จ้า นะคะ นี่นะคะ คนถามเขามาว่างัวนะคะ เป็นบ่นะคะ บ่ได้เป็นนะจ้า สบายดีนะคะ สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ตัวนี้ชื่อน้ำยังเกาะน้ำตาลบ่ โอ้น้ำหวานตัวนี้นะคะ ชื่อน้ำหวานนะคะ สวัสดีค่ะพอตเตอร์สวัสดีคุณสวัสดีค่ะ อัน เซียโอเนาะนะคะ สวัสดีค่ะนะคะบ่เป็นเด้อจ้ะเด้อรอดค่ะ รอดคอกเดียวนี่แหละจ้ะ อยู่บ้านนะคะ รอดคอกเดียว นี่นะคะ เคล็ดลับคือนะคะ เคล็ดลับกับว่ามีหยังค่ะ มันโล่งเนาะมันก็เลยบ่เป็นแค่นั้นล่ะจ้ะ นี่นะคะบ่เป็นค่ะนะคะ อันเสียโต้งเพิ่นถามมานะคะ ว่าเป็นบ่เนาะนะคะก็เดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งนะคะ บอกเลยนะคะ ว่าบ่เป็น นะคะ อันนี้เอลซ่านะคะ อันนี้น้ำแดงนะคะ แดงก็บ่เป็นนะจ๊ะ น้ำแดงก็ไม่เป็นสวยงามนะคะ ผสมตัวใดเนาะอ๋อผสมตัวนั่น ผสมแล้ว ตัวนี้นะคะ ลูกก็ไม่เป็นนะจ๊ะ ปลอดภัยไร้กังวลนะคะ ไม่รู้จ้าลูก ไปไหนคะ อะไรหนูจะไปไหน อ่ะแม่ไปหน่อยแม่ไปหน่อย อ่ะแล้วหนูอยากออกไปหนูก็ไปเล่น อันนี้ตัวนี้ผสมแล้วค่ะตัวนี้ นี่ผสมแล้ว ตัวนี้ผอมนะ คือมันคืออยากจอยเนาะ เหลือแต่ซี่โครงกระดูกมันก็จอยเบิดคู่ตัวนะเนาะ นี่อ่ะฮะ นี่นะคะตัวนี้ชื่อนะคะกอหญ้านะคะเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนะคะ ต้นหญ้านะคะ มาลูกมาพี่มาพี่มาพี่โอ้ยมาหาต้นหญ้าจะจัดการคนนะลูก
ประตูมันหนักนะแม่
มันไม่ต้องออกไปก็ได้หนูจะออกไปเหรอคะ ไปเล่นหนูก็รอดออกไปทางนี้ค่ะลูก เดี๋ยวจังไรแม่จะไปเอิ้นเอาเด้อ
คุณจะไปไหน
ก็จะไปเล่นกับเพื่อน
โอ้ยมันมีแต่รถด้วยนะเด้อ
หนูจะไปเล่นที่ไหนบอกคุณแม่ก่อน
โอ้ยรถแน่นหลายด้วย พี่ตังจะไปไหน
พี่ตังเขาขี่จักรยานมานี่มา
ฮะ จะไปใส่อยู่นี่ ตรงแรกรถมันหลายพ่อนะบอที่ใส่
นี่นะคะ
มานั่งเล่นอยู่แถวนี้ดีไหม
การมีลูกสาวก็จะนะคะจะโดนไม่แซ่นะคะ
ไม่ได้ มัดขาไว้อยู่แต่ละมือเนอะ
ลูกสาวผู้นี้บ่สิเกลืองัวใส่พอจีเนาะ ไม่เป็นนะคะปลอดภัยไร้กังวลนะคะ
รู้เรื่อง
ปลอดภัยปลอดภัย นี่
พวกมันนะข้าม
มัน6 โมงแล้วลูกถ้าหิวข้าวแม่จะพาไปกินข้าวปะ หิวอยู่บ่ล่ะกินขนมเบิดมือ ค่ำๆจักหน่อยจังกินก็ได้มัน ยังบ่หิวนะมันกินขนมตั้งหลายอัน
ตามมันจะมีกระบอกยากเลย
นี่ ไปแล้วค่ะนะคะ ไม่เป็นเด้อนะคะไปแล้วเสี่ยโอนะคะ นะลูกสาวไม่ค่อยดื้อ ตึ๊ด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  สวยจัง
ไปใส่เนี่ยเล่นกับเพื่อนจริง